รักกันไหม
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 รักกันไหม แค่เธอจะบอกว่ารักรักกัน แค่เธอจะบอกคำนั้นสักที รักจริงไม่กลัวแค่กลัวเธอช้าเห็นที่ต้องมาจะเวทมนต์นี้ มวยมวยปาลีปาลีปารัตตาโอราปาโนโกราโตโมอิเลลามวยมวยปาลีปาลีปารัตตา โอราปาโนโกราโตโมอิเลลา เธอนั้นจริงหรือหลอกเธอนั้นจริงหรือหลอกใครเขาก็ชอบบอกคุยอย่าไปไว้ใจมาไรมนต์สะกดให้ใจฉันดังสะกิดเธอนั้นไม่มีสิทธิ์อย่าทำเป็นเล่นไปถ้าเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปกวนใจเธอแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไกโอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องมวยมวยปาลีปาลีปารัตตา โอราปาโนโกราโตโมอิเลลามวยมวยปาลีปาลีปารัตตา โอราปาโนโกราโตโมอิเลลาถ้าเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปกวนใจเธอแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก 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 โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กกะไก โอ้มันเล็กกะไกมันเล็กกะไกมันเล็กก กึยโอ้มาละกึยมาละกึยมาละกึยโอ้ถ้าเธอไม่รักก็คง 나를 처음 봤을 땐 눈도 못 뗐었던 쉽다고 싫다며 뒤에서 내 얘길 매일 내 목소리에 춤을 추고 웃고 바라보던 넌 이제 내 목소리도 듣기 싫다고서 등을 돌리고 있어. 미치겠어 나 이제 끝났대. 더 이상은 내 자리가 없대. 내 목소리 높여줘 높여줘 높여줘. 이 음악을 더 크게. Everybody time to rock. 닥치고 pump up the volume up up. 듣기 싫어 pump up the volume up up. 갈수록 더 편해질 거야 독하게. 제대로 날 한번 봐준 적 없었던 내가 뭘 하던지 관심조차 없던 매일 내 가슴만 더 조여오게 하는 너의 시선이 이제 내 가슴에 더 상처로 남아서 나를 감춰버렸어. 미치겠어 나 이제 끝났대. 더 이상은 내 자리가 없대. 내 목소리 높여줘 높여줘 높여줘. 이 음악을 더 크게. Everybody time to rock. 닥치고 pump up the volume up up. 듣기 싫어 pump up the volume up up. 갈수록 더 편해질 거야 독하게.
ほら始まった夢中になる Wake up love tension わからないのも止められない Wake up love tension 危ない男信用しちゃダメよ。笑顔の向こう隠された Behind story Behind story Oh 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 Don't go away もっと私だけを見てもっと so crazy love 強く抱きしめ君だけを見てその全てに目が離せない強く抱きしめ君だけに夢中声も笑顔も全て欲しい Oh love tension love tension oh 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 体中今君に夢中 Oh love tension love tension oh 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 これじゃダメなのに love tension
สุดยอด โอ้โห ไทยสตาร์คิดนี่นะ
ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังจริงๆ
มา
สุดยอดอ่ะ
โอ้ดีแล้วแบบตัวกระจึงนึงอ่ะ
เล็กพริกขี้หนูอะพี่โตโน่เออจริงๆคือจะบอกว่านี่ไม่รู้แพ้หรือชนะนะแต่น้องชนะใจพี่มากๆ
เล็กพริกขี้หนูนะ โอ้โห โอ
เออ้
จริงๆนะครับผม
ได้ใจจริงเก่งมากๆเลย
เอ้าเดี๋ยวถามนิดนึง
อ่ะ
อายุเฉลี่ยนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ10 ขวบ
โอ้โห เราย้อนกลับไป10
เดี๋ยว
ขวบเราทำอะไร
ตอน 10 ขวบคุณทำอะไร
ขายของเล่น
ลองของผมเนี่ยช้อนลูกน้ำอยู่ในห้องน้ำอะ
เอออะไรอย่างนั้น
10 ขวบอะคือเด็กสมัยนี้เก่งมากคิดดู
สุดยอดมากอะชื่นชมมากๆเลยนะเก่งมากจริงอ่ะว่าแต่หนูๆชื่ออะไรเขาว่าเป็นใครคะ
เออนะครับ
ชื่อน้องโดบค่ะ cover เป็นนามจียอนค่ะ
เออ
ชื่อน้องสะพ้ายค่ะ cover เป็นจอนจียุนค่ะ
อ่าฮะ
ชื่อน้องโฟกัสค่ะ cover เป็นคิมายุนฮาค่ะ
เออ
เน่
ชื่อน้องแบมค่ะ
อ้าวกรี๊ดเยอะ
cover เป็นควอนซวยอนค่ะ
เน่
ชื่อน้องเจฟฟี่ค่ะ cover เป็นพอกายุนค่ะ
เออ
เย้
ชื่อน้องพลอยค่ะ แสดงเป็น backup
เออ
เออ
ชื่อน้องเฟรมค่ะ แสดงเป็น backup ค่ะ
อืม
ชื่อน้องไนท์ค่ะ แสดงเป็น backup ค่ะ
อ่
เออ
ชื่อน้องแป้งค่ะ
า
แสดงเป็น backup ค่ะ
โอ้
นี
ชื่อน้องอ่อมค่ะ แสดงเป็น backup ค่ะ
โอ้
โอ้โห สุด
เดี๋ยวนะคนที่เพิ่งมาดูเนี่ยอย่าคิดว่าตอนนี้เป็นงานวันเด็กนะจ๊ะ
ๆไม่ใช่นะ
นี่ประกวดเต้น cover นะระดับประเทศเลยนะ
เออเด็ก 10 ขวบอ่ะ สามารถทำได้ขนาดนี้พี่ชื่นชมมากๆเก่งมากจริงๆอ่ะ
สุดยอดอ่ะ ขอตัวแทนหนึ่งคนขอคะแนนกรรมการหน่อยเลย
ค่ะ นี่เล
นี่สาวสวยสาวสวย
ย สวยจริง
ค่ะ ถึงวันนี้พวกเราทีมไทยสตาร์คิดนะคะ จะอายุน้อยกับพี่ๆนะคะ แต่ว่าวันนี้พวกเราก็ซ้อมมาอย่างดีนะคะ แต่วันนี้พวกเราและเพื่อนๆ ก็มีหัวใจดวงเดียวกันค่ะ คือรักการเต้นเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดเป็น
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมไทยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ และดีใจมาก
ได้เรื่องเดี๋ยว